เรื่องเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว นานจนจำไม่ได้ ณ ดินแดนอันห่างไกลนามว่าเอ็นได้เกิดคำสาปร้ายเกิดขึ้น ต้นตอของคำสาปและโรคร้ายเริ่มต้นที่ดินแดนหิมะ แล้วก็นำพาสิ่งเลวร้ายมาสู่เอ็น ว่ากันว่าคำสาปและโรคร้ายเนี่ยคือความโกรธแค้นของคนสมัยโบราณ ผู้คนพาขนานนามเหล่าผู้ติดเชื้อว่า Blighted หรือผู้ต้องสาปเชื้อร้ายจากคำสาปจะเริ่มกระจายไปทั่วร่างกาย สุดท้ายก็จะทำให้เกิดความอมตะในที่สุด ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่ดี แต่เมื่อเวลาผ่านไปการควบคุมจิตใจและร่างกายก็จะเริ่มสูญสลายไปตามกาลเวลา และทำให้ถูกขับเคลื่อนด้วยความโกรธและความเกลียดชังแทน มีก็เพียงแต่การชำระล้างจากนักบวชขาวเท่านั้นที่ช่วยพวกเขาได้ เหล่าอัศวินก็ได้ต่อสู้ปกป้องเมืองจากเหล่าผู้ต้องสาปวันแล้ววันเล่า จนในที่สุดโลกก็ค่อยๆล่มสลายลงอย่างช้าๆ ว่าแต่ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะ ในเมื่อเหล่านักบวชขาวสามารถชำระล้างคำสาปได้ไม่ใช่เหรอ เมื่อวันเวลาผ่านไป ลิลลี่นักบวชขาวผู้ไร้ความทรงจำก็ได้ถูก Guardian Spirit ตนหนึ่ง รูปร่างละม้ายคล้ายอัศวินปลุกให้เธอตื่นขึ้นมา คนกำลังหลับสบายใครมันปลุกให้ตื่น และแล้วเรื่องราวการเดินทางของลิลลี่เพื่อตามหาเบื้องหลังการล่มสลายของโลกใบนี้ จึงได้ถือกำเนิดขึ้น โดยตัวเกมจะเน้นการเล่าเรื่องผ่านทางเอกสารและ cutscene สั้นๆ แต่ก็ยังแอบมีการแสดงผ่านทางบรรยากาศภายในเกม รวมทั้งบทสนทนาระหว่างตัวละครที่แสนหดหู่ก็แสดงถึงความโหดร้ายของโลกใบนี้ได้เป็นอย่างดี ที่แอบน่าเสียดายก็จะติดอยู่ตรงที่เกมนี้มันไม่มีเสียงพากย์ไม่งั้นก็คงจะอินกว่านี้เยอะเลย และใครที่ต้องการเสพเนื้อเรื่องของเกมนี้แบบชิลๆไม่อยากแปลปวดหัวปวดกระบาล ก็ยังคงสามารถอินไปกับเนื้อเรื่องได้จาก mod ซับไทยของเพจไม่พอไม่แจก ดาวน์โหลดได้โดยการเข้า Google ค้นหาได้ตามอัธยาศัย หรือใครหาไม่เจอก็กดที่ลิงก์ใน description วิดีโอนี้ก็มีแจกไว้อยู่ รูปแบบของตัวเกมจะมาในแนว 2D Side Scrolling หรือที่เราเรียกกันว่า Metroidvania ในโลกที่เต็มไปด้วยอันตราย พื้นฐานของการต่อสู้เนี่ยต่างก็เป็นสิ่งที่จำเป็น แล้วตัวเอกที่เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ จะสามารถทำอะไรได้ ดังนั้นเราจะต้องยืมพลังของ Guardian Spirit หรือก็คือพี่อัศวินของเราเนี่ยเอง ท่ามกลางการต่อสู้อันดูเดือดนั้นลิลลี่ได้เหลือบไปเห็นหลอด HP ของศัตรูไอ้หลอดเนี้ยไม่ต้องอธิบายมากความทุกคนเข้าใจตรงกัน แต่หลอดด้านล่างที่ไม่ได้มีไว้ดูดน้ำเนี่ยมันคือหลอด Stagger การโจมตีในแต่ละประเภทเนี่ยก็จะสร้างความเสียหายต่อ Stagger Point ที่ต่างกันอีกด้วย และเมื่อเราทำ Stagger Point ของศัตรูหมดเนี่ยพวกมันก็จะตกสู่สถานะที่เราเรียกว่า stun มากน้อยไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับประเภทของ monster ตัวนั้น แต่ที่แน่ๆได้ตีฟรีแน่ๆแต่เด็ดสุดโดนสุดเลยต้องให้พวกบินบินทั้งหลายไม่แห่โดนเข้าไปทีนึงร่วงร่วงไม่พอมอนโดน fall damage อีกปกติเล่นเกมมาถ้าเราโดน fall damage เนี่ยมอนไม่ค่อยโดนด้วยหรอกแต่เกมนี้มอนโดนเราไม่โดนเรียกได้ว่าโหดสุดๆ ว่าแต่โดดลงมาสูงขนาดนั้นไม่ขาหักได้ยังไงเนี่ย แต่เกมนี้นั้นการเดินเข้าไปตีโง่ๆก็อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีเท่าไหร่ เพราะว่า monster บางตัวก็โจมตีได้อย่างหนักหน่วง และถ้าบางท่าก็หลบได้ยากมาก แม้ว่าก่อนที่พวกมันจะหวดในหลายๆครั้ง มันจะมีออร่าจิตอาฆาตปล่อยแสงสีแดงแรง3เท่าออกมา แต่บางท่ามันก็เลือกที่จะมาแบบเนียนๆ เพราะฉะนั้นในหลาย ๆ ครั้งการเลือกที่จะศึกษา pattern การโจมตีของ monster และเลือกที่จะพุ่งถลาฝ่า monster เพื่อทำการ iframe ก็ดูจะเป็นตัวเลือกที่ไม่แย่สักเท่าไหร่ แต่หากตัวละครของเราใกล้ตาย หมายความว่าเราใกล้ติดคำสาปแล้ว ด้วยความที่ lore accurate เราก็สามารถสวดภาวนาเพื่อฮิวเลือดกลับมาได้ แต่จำนวนครั้งที่ทำการสวดภาวนาได้ก็มีอยู่อย่างจำกัด โดยจะแสดงใต้หลอด HP ของเรา เรายังสามารถเติมจำนวนครั้งการสวดภาวนาเพิ่มขึ้นมาได้ โดยการทำลายดอกไม้สีขาว และทุกครั้งที่เราชนะ monster ได้เราก็จะได้ค่าประสบการณ์มาเพิ่มเลเวลให้เราการเพิ่มเลเวลเนี่ยจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีของตัวละครเรา และในบางครั้งการที่เราเอาชนะศัตรูที่ยังคงสติไว้ได้ เราก็จะชำระล้างให้พวกเขา แล้วเราก็จะได้เขามาเป็น Guardian Spirit ให้เรา พอเราได้ Guardian Spirit เพิ่มขึ้นแล้ว รูปแบบการโจมตีของเราก็จะมีมากขึ้น เรียกได้ว่าออกท่ากันแบบสนุกสนานเพลิดเพลินกันเลยทีเดียว แต่ทว่า Guardian Spirit บางตัวนั้นก็มีจำนวนครั้งการใช้งานที่จำกัด เราก็เลยสามารถเติมจำนวนครั้งการใช้งานได้โดยการทุบดอกไม้สีแดง แต่การโจมตีด้วยท่าบางท่านั้นก็อย่าโจมตีเพลินจนเกินไป เพราะท่าบางท่าเมื่อเราออกการโจมตีอยู่ เราจะไม่สามารถเคลื่อนไหวหลบการโจมตีของศัตรูได้เลย และบอสแต่ละตัวก็ต้องบอกเลยว่าไม่หมู บางท่าออกแบบมาให้หลบยากจัดๆเลย และ damage ที่โดนนะก็ไม่ใช่น้อยๆ อ้าวคุณฟื้นด้วยเหรอ ทำไมไม่ลงไปกดปุ่มพวกนี้ให้ผมบ้างล่ะ เจียดเวลาลงไปกดให้ผมสักนิดนึงจะขอบพระคุณมาก แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงไป เรามีทั้งเก้าอี้ เตียง ม้านั่ง แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย บอกเลยว่า checkpoint ของเกมนี้โคตรขยันทำ แต่โปรดจำไว้เสมอว่าการกลับมาพักผ่อนที่จุดนี้ ไม่ได้เพียงแต่ reset เลือดจำนวนครั้งของการภาวนา และการใช้งาน Guardian Spirit แต่ยังได้ทำการ respawn monster ระหว่างทางให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกด้วย การจัดเซต combo ของ Guardian Spirit กับการใส่ relic ก็สามารถทำได้ที่จุดนี้เช่นกัน เอาละเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วทำไมคุณไม่กลับไปแก้มือบอสของเราต่อล่ะ โอ้เยี่ยมไปเลยคุณชนะบอสของเราแล้ว ทุกครั้งที่ชนะบอสได้แต่ละตัวจะปลดล็อก cutscene ให้เราได้ดื่มด่ำกับเนื้อเรื่องแม้จะเป็น cutscene สั้นๆก็ตามรวมทั้งตัวละครลิลลี่ของเราก็จะได้รับความสามารถใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาไอความสามารถพวกนี้แหละเราต้องใช้ในการ track back เพื่อย้อนกลับไปในจุดต่างๆเช่นบางจุดคุณอาจจะสังเกตว่าเฮ้ยน่าจะเป็นทางไปนะเนี่ยแต่ทำไมมันยังไปไม่ได้การเอา skill พวกนี้มาช่วยในการ track back ไม่ได้มีความสำคัญแค่ในการเปิดพื้นที่ไปใน area ถัดไปเท่านั้นแต่ในหลายๆครั้งเราก็ต้องใช้มันในการฟาร์มของไม่ว่าจะเป็น Amulet Fragment ที่ช่วยในการเพิ่ม Max HP เพราะก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าการ up level ไม่ได้เพิ่ม Max HP กับเราเลยรวมถึงการฟาร์มไอเทมที่ชื่อว่า Chain of Sorcery ที่จะช่วยเพิ่มสล็อตการใส่ relic ให้กับเรา รวมไปถึงการฟาร์ม relic ที่อยู่ตาม map ต่างๆ แล้ว relic โกงๆบางอันก็ไม่ได้กินแค่ช่องเดียวซะด้วย อีกทั้งยังมีของที่ช่วยในการอัปเกรด Guardian Spirit การอัปเกรดสามารถทำได้ที่จุดพัก แล้วการอัปเกรดก็ไม่ได้เพิ่มความเสียหายอย่างเดียวซะด้วย บางครั้งยังมีการลด cooldown แล้วก็เพิ่ม combo ด้วย สามารถตรวจสอบได้จากคำอธิบายในการอัปเกรด ที่เด็ดที่สุดก็คือการเพิ่ม combo การเพิ่ม combo นั้นจะทำให้เราโจมตีศัตรูได้มากขึ้น แล้วก็ต่อเนื่องขึ้น เมื่อเดินทางไปเรื่อยๆ เรายังสามารถได้รับ relic ที่ช่วยในการ parry ได้อีกด้วย แม้ว่าการ parry นั้นถึงอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยเท่าการ iframe แต่ว่า การ parry ท่าบางท่านั้นจะทำลาย stagger point ของศัตรูเลยทันที แต่การ parry ท่าที่หนักหน่วงมากๆก็จะช่วยให้เรากระเด็นไกลออกไป แล้วถามว่ามันดีกว่าการ iframe ยังไงล่ะ ก็ต้องบอกว่าถ้าบางท่ากินระยะกว้างมาก ถ้าเราสามารถ parry แล้วเราไปอยู่พ้นระยะก็ถือว่าสะดวกดี ติดอย่างเดียวก็คือ parry window มันสั้นกว่าการ iframe จากที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะเห็นได้ว่า ถ้าเราไม่ฟาร์ม ชีวิตเราจะถือว่าลำบากมาก เลือดก็ไม่มี ของอัพ Guardian Spirit ก็ไม่มี แต่ไม่ต้องห่วงไป ผมก็เป็นคนที่หลง map เหมือนกัน แต่ด้วยระบบ map ของเกมนี้ทำให้ผมไม่หลงทาง เหมือนกับมี GPS ส่วนตัวอยู่ที่บ้าน ไม่ว่าคุณจะเข้า map นี้ออก map นั้นโผล่ map นู้น คุณก็สามารถตรวจสอบได้จากจุดบนแผนที่ อีกทั้ง area ที่คุณยังเก็บของไม่หมด แผนที่ก็จะแสดงเป็นสีฟ้า แต่ถ้าเป็นสีเหลืองแบบนี้ก็แปลว่าคุณเก็บหมดแล้ว ถ้าเป็นสีฟ้าแล้วหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ แสดงว่ามีจุดลับแน่นอน การเดินทางเกมนี้ยังสะดวกสบาย ด้วยระบบ Fast Travel กับ ม้าซอมบี้ก็ยังช่วยให้คุณเดินทางไประหว่างจุดพักผ่อนแต่ละจุดได้อย่างสะดวก ไม่เพียงเท่านั้นหากคุณขี้เกียจเดินกลับจุดพักผ่อน เราก็มีตัวเลือกให้คุณ เพียงให้คุณกด pause เกม คุณก็สามารถเลือกที่จะกลับสู่จุด checkpoint ได้ตลอดเวลา เรียกได้ว่าใครไม่ใช่สายฟาร์มก็สะดวกสบาย ใครเป็นสายฟาร์ม โอ้โห โคตรมีความสุข ฟาร์มกันเพลินๆ แบบไม่ต้องจำให้ปวดหัวปวดกระบาล ถ้าไม่ติดว่าคุณใช้แรงงานสัตว์เดินทางก็ง่ายๆผมหมายถึง สัตว์ที่เป็น undead จุดเด่นของเกมนี้ก็เลยกลายเป็นความเยอะ แต่เป็นเยอะในทางที่ดี เรียกได้ว่าบาง area เนี่ยเจอกันอยู่ตั้งแต่ต้นเกม ท้ายเกมแล้วเพิ่งวนกลับมาเอา เพราะว่ามันเดินเก็บไม่ครบสักที แล้วพอมีระบบเยอะๆเข้าก็ทำให้เกิดข้อเสีย เพราะว่าปุ่มที่ต้องกดมันก็เริ่มจะเยอะตาม การใช้ controller เนี่ยก็มีแอบงงนิดหน่อยเพราะว่าปุ่มเยอะ ไหนจะการกด Guardian Spirit ที่มี 3 ท่ากับ 2 หน้าด้วยกัน กดไปกดมาบางทีก็งงว่าอยู่หน้าไหน แต่ถ้าใครจะใช้เมาส์คีย์บอร์ดนั้นผมแนะนำว่าอย่าหาทำเพราะถึงผมจะเรียกมันว่าเมาส์คีย์บอร์ด แต่เอาจริงๆแล้วมันใช้เมาส์ไม่ได้ แล้วการควบคุมด้วยคีย์บอร์ดนั้นก็งงแบบงงแสนงงล้านงงเลยทีเดียว เอาเป็นว่าเล่นได้แต่ไม่แนะนำแล้วกัน ทางที่ดีก็หา controller มาเสียบดีกว่านะ คราวนี้ตัวตึงเด็ดสุดเอาไว้ท้ายสุดเลย เพลงประกอบ เอาจริงแค่ซื้อเกมมาฟังเพลงก็คุ้มแล้ว เพลงโคตรจะเทพโคตรจะเพราะเลยบ้าย เวลาการเล่นเกมนี้ใช้เวลาประมาณ 20-25 ชั่วโมง ส่วนสายเล่นซ้ำสาย challenge นี่ก็แบบเล่นกันให้อ่วมดีกว่า New Game Plus ก็มีห้าม heal โดน one hit kill โอ้โห หรือใครอยากจะเลือกตบบอสรายตัวก็ได้ แต่หนักสุดใครอยากจะ boss rush ก็มีให้ลอง ใครอยากจะโชว์เซียนเหมือนเรียนมาก็เอาเลยตามสบาย แต่บอกเลยว่า default นี่ก็ถือว่าโหดแล้วแหละ ส่วน performance ไม่น่าจะต้องพูดถึง มันไม่น่าจะมีคนที่รัน 2D side scrolling ไม่ได้ใช่ไหม การันตีจากคะแนนรีวิวใน Steam ที่สูงแทบประหลอดแตก บอกเลยว่านี่คือเกมดีแท้แน่นอน ใครยังไม่เคยเล่นผมก็แนะนำให้เล่น หาจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วใน Steam ทุกสาขา ถึงมันจะมีแค่สาขาเดียวก็เถอะ ด้วยราคาเพียง 330 บาท ช่วงเทศกาลลดราคาเหลือ 165 บาท และนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่คุณปาจอยทิ้งก็เป็นได้